ใช้วิธีพุ่งเหลาพุ่งเหลาพุ่งเหลาโย โอเคครับวันนี้อยู่กับผม uke-uke นะครับผมวันนี้นะฮะเรามาเล่น miniworld creata กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่ง miniworld creata ในวันนี้ไม่ใช่ปากกลัวนะครับวันนี้เราจะมาเล่น Dropper นั่นเองนะครับผมไม่ได้เล่นนานมาก Dropper หัวร้อนหัวไฟลุกนะครับผมโอเค มาเราพร้อมที่จะหัวร้อนไปพร้อมกันหรือยัง <laughs> โอเคครับผมมาดูตัวนี้เขาบอกว่าให้เอาสวิตช์มาวางนะครับผมห้ามวางผิดด้วยนะครับมีทั้งหมดหกสวิตช์แต่บอกเลยว่ากูหามาได้ไม่ครบหรอกครับผม <laughs> ครับผมโอเคอันนี้คืออะไรอัปเดตใหม่พื้นวิ่งเร็วสีขาวฮะอะไรวะ นี่คืออะไรสายรุ้งอันนี้คือเขตก่อสร้างอ๋อเขามีแบบว่าหกด่านแล้วก็โอ้มีหกด่านโอเคเราจะมาเล่นอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับสีเขียวเนี่ยผมสีเขียวใบเตยใส่รุ้งไหนครับใส่รุ้งอะไรครับโอ้โหเห็นแล้วแสบตาโอ้โห <laughs> เชี่ยเลยเนี่ยโอ้แสบตาว่ะทุกคนทุกคนพร้อมที่จะกระโดดไปพร้อมกับพี่หรือเปล่านะทุกคนครับโอเคพี่พร้อมแล้วนะครับผมกระโดดไปแล้ว <laughs> ลงทางไหนวะโอ้ยโอ้โหตากูตากูจะแตกเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้โอ้ยโอ้เกือบแล้ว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 โอ้มาได้ไงวะเนี่ย <coughs> กระโดดไปถึงตรงนั้นได้ไงวะฟุกจะจัดฟุกฟุกแถวบ้านเรียกฟุกจะจัดโอ้หัวกระแทก หัวกระแทกตายโอเคมาบอกเลยว่ามันไม่ง่ายครับผมทุกคนครับทุกคนครับพี่กากมากเรื่องนี้ พี่บอกเลยว่าพี่แตกหนึ่ง สวยพี่สวย นี่แน่นอนนี่แน่นอนจังหวะนี้โอ้โหมันมันรูเดียวอ่ะมันบล็อกเดียวอ่ะทุกคนโหโหแบบก็ยากอยู่นะลงไปถึงข้างล่างแล้วอันข้างล่างคือมีช่องว่างเพียง หนึ่ง box หนึ่ง box เท่านั้นหนึ่ง box หนึ่ง box ยาฮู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 อันไหนดีวะกูเลือกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผ่าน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  ต้องลงสีม่วงเหรอนี่ไงคือคือผมลงผิดหรือว่าอะไรวะอาจจะใช่นะ <coughs> เดี๋ยวขอไปโฟกัสใหม่อันนี้คือตายไม่เป็นไรนะครับผมขอโฟกัสข้างล่างนิดหนึ่ง ผมโฟกัสข้างล่างนิดหนึ่ง คือผมไม่แน่ใจ โอ้อาจจะใช่ว่ะทุกคน เออสีม่วงไงสีม่วงสีม่วงสีม่วงเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง เออเออไม่ตายว่ะสามสิบยังไงก็ต้องเจ็บเอาสวิตช์มา ห้ามผิดด้วยนะสวิตช์แต่แต่ก็ไม่ได้ระบุนี่ว่ะเอาสวิตช์ไปวาง เดี๋ยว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  ขาดอากาศตายแล้ว เกิน โอ้เกินอ่ะเกินไปเยอะเลยอ่ะโอ้โหถึงกระเจ็บอ่ะทุกคน ไปถึงกระเจ็บอ่ะ เอ้า มึงเอามึงกดตีอะไรอ่ะฮัลโหล อ่ะโอเคอ่ะอยู่จะได้ก็ได้ อะไรวะครับเนี่ยน้องๆอ่ะประตูนี้อีกโอ้ อ่ะมึงเอามึงเอาให้สนุกเอาให้สนุก อ่ะนุกยังนุกอัน นุกพอไหมฮัลโหลว้าว แล้วจะรู้ได้ไงว่าเราต้องวางอันไหนอ่ะ เออ ไม่บอกกันสักคำ ถูกไหมวะ อ่ะ ผมมั่วแล้วตอนนี้ <laughs> วางมั่วเลยตอนนี้มาครับสีส้มครับต่อไปครับเขตก่อสร้างยังไงครับ แล้วเลื่อนเหลือแค่นี้คืออะไรครับ ตั้งแต่ตายก็ไม่เป็นไรเนาะ เฮ้อ เชื่อเฮ้อเฮ้อเฮ้อเขตก่อสร้างก็จะมีแต่เหล็กเหล็กเออตายไอเวรนี้ ไปครับ ไปครับโอ้โหว้าวว้าวมันได้อยู่มันจะเป็นเป็นจังซ่านมันเป็นจังซ่านมันเป็น จังซ่านโอ้ บอกเลยว่าไม่ยากอย่างที่คิดกับดาบสองโอ้โหผมผ่านอย่างง่ายได้ ผมผ่านแบบ easy มาตาปากา โอเคอันนี้ขึ้นยาวอีกแล้วกูอะยาวไปวัยรุ่นสูงปี๊ดผมบอกเลยสูงสูงสุดตาสุดฟ้าเขียวเฮ้ยถึงแล้ว โอเค ห้ามวางผิดเนี่ยมึงไม่บอกกูด้วยซ้ำว่าอันไหนคือถูก แล้วมาบอกห้ามวางผิดตลกไปครับพี่น้องเฮ้ยหรือว่าฝั่งนั้นเขามีคำใบ้ป่ะอ่ากูไม่อ่านอีกแล้วไง <laughs> นี่หรือเปล่านี่หรือเปล่ายินดีต้อนรับมีหกด่านตอนนี้มีสามด่านหรอ <laughs> จะจบแบบเบอร์เหรอกดห้ามโกงนี่อะไรอ๋อทุกครั้งที่ตายได้เพชรคือตายไปห้าครั้งได้อ่าห้าเม็ดแล้วโอเคแต่คือก็หลายด่านก็ยังคือยังไม่เปิดใช่ไหมหรือว่าเปิดแล้วโอเคมาเรามาเล่นด่านสีเหลืองโอ้โหมันพุ่งได้ขนาดนี้เลยเหรอด่านสีเหลืองมาครับผมผมอุ้ยด่านเชี่ยอะไรไม่ได้ขอไปอ่านชื่อด่านแป๊บนึงนะด่านแหละโลกอันมืดมิดนี่มืดแล้วใช่ไหม โอ้โหสว่างจ้ามืดบ้านป้าแกสิโอ้โหตาแทบบอดมันจ้าเหลือเกินพี่น้องครับ โอ้แต่โอ้ยแต่ ก็ไม่ยาก มันชิวไปเปล่าวะ ไม่มันชิวไปเปล่า ทุกคนพี่ว่ามันง่ายเกินไปอะ แล้วกูเอาเอาสนามมาไหม เอางงเด็กงงกันหมด กูก็งงไม่ไม่ใช่แค่ทุกคนงงพี่ก็งงอะไรวะเนี่ยเออผ่านแล้วครับผม อันที่สาม ว้าอันที่สี่เฮ้ยด่านอะไรครับมีบ่อน้ำอยู่ห้าบ่อสี่บ่อเป็นลาวาหนึ่งบ่อเป็นน้ำเสียงโชคเอาอ้าวยากไม่พอกูลงไปยากอ๋อนี่เหรอไม่ไม่ยากไม่ยากไม่ยากแต่เขาให้เราสุ่มโอ้แต่ยิ่งลงลึกอุ้ยอุ้ยภาพมันหลอกตาหรือว่ามันแคบลงวะมันแคบลงปะ อุ้ยสวยสวยสวยแล้วไหนมีสี่บ่อวะ โอ้ ต้องลงสีม่วงแหละหรือว่าเขายังทำไม่เสร็จหรือไงไงตาใบหรืออะไรเห็นเขาบอกทำเสร็จสามด่าน ไหนเดี๋ยวขอลงไปก่อนนะสีม่วงฮะโหจะสวยนะแบบยิ่งลงแล้วแบบภาพมันวืบลงมาเรื่อยๆเห็นปะ ทุกคนสังเกตนะครับผม ตรงตรงอะโอ้นี่ไงบอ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 อยู่นี่บออยู่นี่ เพิ่งเห็นเพิ่งเห็นโอ้โหบ่อมันเนียนตาเหลือเกินอะบ่อมันเนียนกริบ บ่อมันเนียนกริบ ลงตรงนี้ ฮึบโอ้โหลาวาเต็มเลยนะครับผมลงไปที่เต็มข้อหัวกระแทกตายบ่รู้เด้ออันนี้อะไรครับวับลาวาเต็มข้อต่อไปผมไปขวาบนผมจะไปขวาบนนะทุกคนมันลงไปครับวิวนะพาทุกดอกว่างั้นเถอะเก็บแพทริกแน่ <laughs> เอาหมดบอกเลยเหมา ดวงเดิงอ่ะไม่ต้องใช้ อันไหนก็ตกตายผมบอกเลยผมบอกจุดจุดนี้ อันไหนผมก็ตกลงไปตายคือต่อให้อันนี้เป็นน้ำใช่ไหมไอ้ที่ผมกำลังจะลงเนี่ย คือถ้าถ้าเป็นแบบอื่นนะผมเชื่อเลยผมเลือกอันนี้เป็นลาวา แล้วก็อันอื่นเป็นน้ำเชื่อเลย <laughs> ดวงผมอย่างนั้นจริง ล็อกหลบ ล็อกหลบ นี่โอเคได้มาแล้วอ่าโอเคขึ้นน้ำให้มันสบายใจไปเลยเพื่อนรัก อ่ะประตู กวนตีนนี่ ตวงติง ตวงติงซะเหลือเกิน ตวงติงเลยตวงติง มาต่อไปครับด่านที่ห้าครับ มาสีม่วงครับสีแดงเก็บไว้ด่านสุดท้ายครับด่านชื่อโลกสีชมพูแต่มึงสีม่วง อืมโอเคลงไปครับโอ้โห มันจะไปถึงยังไงล่ะครับคุณพี่ครับ What the fuck กี่ ฮะ เดี๋ยวนะ How ไปไงก่อน อย่างนี้เหรอ อย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้แหละ ฮึบผมว่าใช่ ผมว่าใช่โอ้โหเฉียวเฉียวเฉียวจัด โอ้โหตายอุ่มไม่ง่ายนะครับผมแล้วคนละวิ่งวิ่งไปจุดเริ่มเกมอย่างไกลทำไมมึงไม่มีจุด save ไปทำสีขาวเพื่อพวกขาววิ่งเร็วเพื่อมีจุด save สิเพื่อน ไม่ยากมึงทำได้ขนาดเนี้ยจุด save นี่ไม่น่าใช่เรื่องยาก เฮ้ยผมเดินลงอย่างนี้เฮ้ยผมโอ้จะตายวะผมว่าตายวะ กินขนมปังกลางอากาศก็ไม่น่ารอดไปใช้วิธีพุ่งเหลาพุ่งเหลาพุ่งเหลาเฮ้ย เฮ้ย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 จำบึดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจำบึดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจำบึดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้โห ผ่านอันนั้นกูมาเจออันนี้ มีหลายก๊อกมันมีหลายก๊อกคือจุดแรกอะเราห้ามบวกเข้าครับเราต้องวิ่งลงตรงนี้เลยนะครับเนี่ยจุดนี้เลยนะแล้วก็เลี้ยวนะครับมันจะถึงครับ มันจะแบบ ไม่เสีย ไอเนี่ยฟรีอ่ะ หุยหุยจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้มันต้องถึงแล้วโอ้ผ่านได้ไงวะเนี่ยฟุกที่ผายกูได้ถังน้ำมันทำไมเยอะแยะ มาจากไหนเนี่ย ได้มาแล้วครับปุ่มครับ ได้ปุ่มมาแล้วครับทุกคนครับกันไก่ วู้ มาครับ เดี๋ยวผมวางผิดวะจริงแล้วเนี่ยเดย์มาคนอันนี้หรือเปล่านะ ผมว่าใช่ ผมว่าใช่ว่ะ เหลือง เขียวกูวางผิดทุกอันเลย จังหวะนี้ กูผิดหมด ผิดเบิร์ดแมน ผิดเบิร์ดเลยสีส้มก็ต้องอันนี้ ทุบออกได้ปะ ทุบบ่ได้ อ่าลุ้นดวงแล้วครับผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านช่างมันนะครับผมผมว่าผิดแค่นี้เอาไปว่าไปสลับกันเองนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะขาวไหนชี้อะไรไปชื่อขาวโอ้โหขาวจริง ขาวไปทางม้าลายฮึบ ฮึบอุ้ย เหยียดลูก ไปครับ อาจจะใช่นะผมว่าเนี่ยถ้าลงมุมมุมเดี๋ยวมันลงง่ายครับ เนี่ยมันลงได้แค่ตามมุมมันลงได้สี่มุมโอเคมันน่าจะอาการเดียวกันครับผ่ายรูมุมตรงนั้นได้คือ หาทางต่อกันเอาเองนะครับไปตรงกลางให้ได้ นะครับผม แบบว่าสู้ๆนะอยู่อะไรประมาณนั้นอ่ะ ใช่เลย สามสิบห้าสามสิบห้า อู้ อู้อู้อู้ถึงไหมวะถึงไหมวะไม่ถึงอุ้ยถึงเฮ้ยถึงได้ไง <laughs> หิวเลือดก่อนกูตกลงไปตายตรงนี้ไม่ขำ อุตส่าห์ลงมาสิบร้อยหนึ่งสรุปลงมาตายฮาเด็ก เอาครับปุ่มสุดท้ายได้มาแล้วครับผมแต่บอกเลยว่าไม่ได้เลี้ยงสีจ้า ทุบออกมาได้เด้อจ้า ไม่เป็นไรถือว่าเล่นให้ดูผ่านแล้วเด้อจ้าช่างมันเด้อ เฮือบ ปราบถึงแล้ว ประวัติศาสตร์ โลกต้องจารึก โอ้มันก็เปิดได้อยู่ดีแหละผมคิดไว้แล้วมันต้องเปิดได้อ้าว มีอะไรครับ โอ้ยให้ลงต่อเหรอเก็บดาวครบชนะทันที ดู ไหนดาวอะ <laughs> ไหนดาว สองหนึ่งแปดสามสี่ศูนย์สองสองกูเห็นดาวแล้ว โอ้ shit man ค่อยๆเก็บเหรอโอ้ต้องค่อยๆเก็บเพื่อให้ชนะโอเคโอเคโอเค จัดไปครับจัดไปครับพี่น้องบรืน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 เลขสองเลขสองอยู่ตรงไหนครับดาวครับทุกคน โอ้โห อึดอัดมากผมว่าอยู่ตรงกลางนี้แหละ บิง หนึ่งดวงไปครับดวงที่สองครับโอ้ต้องให้ต้อง สองหนึ่งฮะต้อง ต้องไปสองไปทีละดวงนะ โอเคทีละดวงก็ทีละดวงอะไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วจะไม่เก็บให้ครบมันก็กระไรอยู่ทุกคนครับไปเลยครับ ไปเลยครับมีผมต้องตายประมาณ สิบแปดล้านรอบมาแปดรอบนะครับไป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 นอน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 แนวแต่แนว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  แนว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  เรียบร้อยครับผ่านครับโอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆเลยครับผมชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะครับผมใครอยากเล่น miniworld creata โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างมีทั้ง YouTube เอ้ย YouTube บ้าและมีทั้ง iOS และ Android นะครับผมหรือถ้าจะเล่นบน พี ซี ก็โหลดใน Steam ได้เลยนะครับผมโอเคไปแล้วนะครับบ๊ายบายวู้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 